สวัสดีสมาชิกเช้า ชาว ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ก็ วันนี้มาพูดทำคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อจะรวบรวมขาตั้งคู่ ทุกแบบที่ผมมีอยู่ ก็ เริ่มต้นก่อนเลยคือ ขาตั้งคู่เนี่ย ความจำเป็นของของมันก็คือ ไว้ใช้ในการตั้งรถนะฮะ ตั้งรถแล้วไว้ service ตั้งให้มั่นคงกว่าขาตั้งข้าง แล้วก็ไว้ service เพื่อยกให้รถล้อหลังลอยขึ้น service ได้ ก็จริงปัจจัยหลักจริงมีแค่ขนาดแค่นั้นซึ่ง คือสังเกตดูว่ารถหลากหลายรุ่นในบ้านเราเนี่ยไม่ว่าแม้แต่ บี เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส ยังมีขาตั้งคู่เลย หรือระดับระดับยักษ์ใหญ่ Honda ซี บี หนึ่งร้อย ก็มีขาตั้งคู่ เล็กหลายๆรุ่นล่ะมีขาตั้งคู่ แต่ทำไมรถเล็ก รถเล็กทุกอันมีขาตั้งคู่เกือบหมด รถสกูตเตอร์บ้านเรา เวฟยังมี แต่ทำไม ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดห้า ไม่มี ผมเองก็ เดาว่าน่าจะเป็นของการลดต้นทุนการผลิต นะครับ แต่ก็ช่างเถอะ จริงๆแล้วถามว่าเราควรมีไหม เราควรมี ถ้าเขาทำจากโรงงานให้นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่ว่าในเมื่อเราไม่สามารถที่จะมาดัดดัดแปลงซื้อเอาขาโดยเฉพาะของมันมาทำหูมาเชื่อมเฟรมรถเนี่ยให้มันแข็งแรงมีการออกแบบมีการคิดดีไซน์มาก่อนมันยาก ผมเลยก็บอกตรงผมก็เป็นเพียงผู้ใช้นะครับ ผมเองก็อยากได้ขาตั้งคู่จน จนมาจากยุคที่ผมซื้อจากอินโดนีเซีย มาแล้วก็มาประยุกต์จนเป็นตัวตัวนี้ เวอร์ชันจุดสองจุดหนึ่ง ซึ่งก็ใช้งานได้ดีละสำหรับรถเดิมๆนะฮะรถเดิมๆแล้วก็ มาเวอร์ชันสาม ขา ช่วงระยะห่างของของปลาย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 เท้าสังเกตดู กว้างกว่ากันเยอะเลย เหมาะกับอันนี้ อันนี้นะฮะเหมาะสำหรับ รถที่มีล้อใหญ่ ดอกหนาๆ แก้มแก้มเยอะๆ แก้มคือแก้มสูงว่างั้นเถอะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าขาตั้งคู่รุ่นเวอร์ชันสองผมที่ผมปรับปรุงแล้วเนี่ย ช่วงล้อรถจะเข้าเข้ามาอยู่ประมาณนี้ ซึ่ง ซึ่งตรงระยะกว้างตรงนี้เนี่ยประมาณสิบ สิบสองเซนติเมตร คือความหมายว่า คนจะใช้ล้อได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสูงสุด ในรุ่นเวอร์ชันสองนะ รุ่นมาตรฐานนะจากล้อเดิมแต่ up size ล้อจากร้อย ร้อยทับแปดสิบก็เป็นร้อยสิบได้ร้อยยี่สิบก็ยังพอไหวเฉียดๆมีหลายท่านที่เอารูปมาโชว์แล้วนะครับ ใช้ได้นะครับเวอร์ชันสองพอมาเวอร์ชันสามเนี่ย ใหญ่กว่ากันปึ๊กเลย เวอร์ชันสามตรงนี้เนี่ยมันกว้าง ตรงนี้เกินเกินร้อยห้า เดี๋ยวผมวัดดูใหม่ ปลายถึงปลายเท้าสิบหกเซนติเมตร จากจากขอบนี้ ถึงขอบนี้ สิบหก เซน แล้วก็รถส่วนใหญ่แล้วเนี่ยล้อล้อล้อมันก็จะเข้ามาประมาณนิดนึงตามที่เคยเห็น ตรงนี้ก็กว้างประมาณ สิบห้า สิบห้า เซน ยัดไปได้ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งผมเอารูปภาพโชว์แล้วว่ามีรถรุ่นหนึ่งที่ ที่ขาตั้งประมาณคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่เขาประเด็น เวอร์ชันสาม คือข้อดีคือใส่ล้อใหญ่ได้ ความสูงใกล้เคียงกับ งานอินโดนะครับ เท่าเท่ากับงานอินโดเลยเนี่ยเนี่ย เตี้ยกว่าเวอร์ชันสองผมหนึ่งเซน เตี้ยกว่า แต่เตี้ยกว่านั้นก็คือข้อจำกัดคือว่า ล้อพอยกตั้งแล้วเนี่ยล้อไม่ลอย แต่ไม่ลอยก็ยังก็ยังดีคือยกตั้งได้ แต่หมุนได้ผมเชื่อ พอมันตั้งแล้วมันเราก็แก้โดยการหาไม้มาค้ำ เรายกตั้งอีกทีหนึ่งมันก็จะลอยล้อหลังก็จะลอยแน่นอน หาแป้นหรือหาจุดบางจุดหาอะไรมาลองตอนตอนยกขึ้นนะครับ ก็คงต้องแก้อย่างนั้น ถ้าเกิดผมมาแก้โดยการเพิ่มความยาวของหูเนี่ย ไม่ได้ไม่ดี มันทำให้ตรงนี้สูงไปเนี่ย ความยาวตรงนี้หูเนี่ย มันสูงไปไม่ไม่ดีมันยก มันทำได้แต่ว่ามันก็ยังไม่เหมาะสมไม่แข็งแรงนะครับ เวอร์ชันสาม ผมใช้แกนทั้งหมด สิบหก สิบหก มิล ทั้งไม่ว่าจะเป็นเพลาแกนเพลา นะครับขาตั้งแกน สิบหก มิล สังเกตยังมีจุดจุดค้ำเหมือนเดิม ผมใช้รุ่นไอ้เจ้า Spark Z นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนล้อโตมันก็วัดกันยากนะครับ เพราะว่า เพราะเราไม่รู้ว่าของใครเนี่ยจะล้อโตแค่ไหน แต่ผมเชื่อว่ารุ่นนี้เวอร์ชันสามเนี่ย มันใส่ล้อโตได้ ในท้องตลาดเท่าที่มีละผมว่าเหมาะละ แต่ถ้าเกิดบางคนที่แต่งทรงญี่ปุ่น ยกโช้คหน้าขึ้นสามนิ้วอีก มันก็ผมว่าอาจจะยังไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์นะเวอร์ชันสาม ก็อาจจะเสี่ยงๆเพราะไอ้ขาตั้งตรงนี้เนี่ย ถ้าพี่ได้เห็นก่อนที่ผมโพสต์ลงไปคือขาตั้งข้างมันเกี่ยวกันครับมันเกี่ยวกับขาช่วยเหยียบ มันเกี่ยวกันจนไม่สามารถที่จะใช้งานได้ได้ดี พอเราจะเอาขาตั้งข้างขึ้นมันก็ชนชนตรงนี้แป๊ก แต่ถ้าเราไปเกี่ยวขาตั้งข้างขัดไว้ข้างใน ตอนจะใช้งานยาก อันนี้ต้องตัด ตัดแล้วก็ทำทำขาช่วยเหยียบใหม่ ยาวต่างเยอะนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู อืม นี่เวอร์ชันสองจุดหนึ่งนี่เวอร์ชันหนึ่งเห็นไหมเห็นเห็นหรือยัง นี่คือความต่าง ทำไมถึงเหยียบเยอะเห็นไหม นี่ขนาดผมผมยกไว้สูงกว่าเนี่ย ขนาดไอตัวเวอร์ชันสองนี่ยังยาวกว่าตั้งเยอะกว่าเวอร์ชันสาม เวอร์ชันสาม ขาช่วยเหยียบจะต้องยาวเท่าเท่ากับเวอร์ชันสองนะครับถึงจะดี ออกมาดี จริงๆแล้วเนี่ยใครที่เป็นนัก modify ผมขายนี่แค่ครึ่งนึง ครึ่งราคาของเวอร์ชันสอง ผมขายอันละเจ็ดร้อยบวกค่าสองร้อยนั่นคือแปดร้อย ท่านเองก็ต้องเอาไป หาขาตั้งของ Yamaha น่าจะเป็นของ Yamaha คือผมผมตัววัดมุมในเนี่ยมันเหมาะกับรุ่นของ Yamaha แกน สิบหก มิล รูก็ สิบหก นะครับ ตรงนี้แข็งแรงมาก หาให้มันฟิต ถ้ามันฟิตปุ๊บ ถือว่าโชคดีผ่าน ที่เกี่ยวสปริงอะไรก็ผมทำมาให้หมดแล้ว หู หูเกี่ยวสปริง แล้วก็หารุ่น คือผมลองบอกนี่คือผมคือผมเคยลองคือโซนิก ขาตั้งของ Honda Sonic เห็นไหม สูง เมื่อเอามาประกบกันปั๊บ สูง แต่มันมีบางจุดต้องตัดออกนะฮะ ให้ช่างไป modify ได้ คือมันสูงเหมาะกับรุ่นที่เขาแต่งญี่ปุ่นน่ะ ที่โช้คหน้าสูงอ่ะ ที่โช้คหน้าอยู่ประมาณยกขึ้นหน้าสามนิ้วอ่ะ ล้อหลังก็ล้อใหญ่ใช่ไหม ล้อเจ้าฟันเลื่อยอย่างเงี้ย สี่จุดห้า สี่หน้ากว้าง เบอร์เบอร์ สี่จุดห้า คือหน้ากว้าง สี่จุดห้า นิ้ว เบอร์สี่คือหน้ากว้าง สี่ นิ้ว สามจุดห้า คือหน้ากว้าง สามจุดห้า นิ้วนะครับ แต่แก้มเนี่ยเราไม่รู้ว่าแก้มมันเท่าไหร่ แต่นี่คือ โซนิก ไม่รู้ว่าขาตรงช่วยเหยียบนี้ไปชนกันหรือเปล่า เทียบกับเวอร์ชันสามให้ดู เวอร์ชันสาม กับขา พอๆกันเห็นไหม แต่ความสูงสูงกว่า ปลายขาพอๆกัน โซนิก โซนิก ต้องไปโมเอง ผมเลยบอกว่าอยากให้คนที่แต่งรถไว้เต็มที่อ่ะ มัน มัน มันต้องมีรายละเอียดอีกเยอะเลย คือไม่ใช่มาเอาที่ผมทำสำเร็จรูป ผมต้องทำให้เป็นสำหรับคนส่วนใหญ่ก่อน คือรถ standard พี่ซื้ออันนี้ไป แป้นผม แปดร้อย ไปหา ไปหาตามท้องตลาดเอา ไอโซนิก นะครับ แล้วก็มาโมนู่นนี่นั่นก็ทำไปนะครับ จุดเกี่ยวสปริงต่างๆ ว่าสปริงหายึดยาวๆไหนมันเกี่ยวจากตรงนี้ ถึงตรงนี้ให้ได้ เนี่ย ขาตั้งนี้ เดี๋ยวผม ผมเทียบไปดู ขาตั้งนี้ ที่ ที่เหยียบช่วยเหยียบกับเวอร์ชันสอง เวอร์ชันสอง เห็นยัง ต่างไหม ต่าง อ่า ต่าง สั้นกว่า เหยียบไม่ค่อยขึ้นเหมือนกัน เพราะรถเราหนัก Honda Sonic รถเบา ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดห้า รถหนัก ตัวช่วยเหยียบ มันก็ แต่ความยาวของรถตรงเนี้ย ขาด้านข้างมันจะไม่ชนละ แต่ตอนนี้ต้องปรับใหม่ ขาด้านข้างไม่ชน แต่ตุ้นเวอร์ชันสามอ่ะ ขาด้านข้างมันชน เนี่ย คือเหมาะสำหรับรถยกสูงจริงๆ ซื้ออันนี้ไป จากผมแล้วก็ไปหาขาตั้ง ไปจ้างช่าง modify ต่อ ให้เขาทำกันให้ได้ นี่คือโซนิกนะฮะ สำหรับรถ modify สูงสุด ส่วนล้อไอ้เวอร์ชันสามเนี่ย ผมยังไม่ launch ออกมาก่อน คือเวอร์ชันสามผมจะพยายามหาทางออกคือ ให้ใช้รถ standard ให้ได้ และรถล้อสูง ในระดับระดับหนึ่งนะใช่ว่าระดับหนึ่งให้ได้เหมือนกัน ผมพยายามหาช่องทางนั้น คือผมอยากจะตัดตรงนี้ ผมยังไม่ได้มีโอกาสให้ช่างเปียกตัด แล้วก็หาจุดเชื่อมใหม่ว่าถ้าทำเหมือนเวอร์ชันสองปั๊บมันจะหลบขาตั้งได้ไหมใช้งานได้ไหม นะครับต้องทดลองแม้แต่ตีนเป็ดเนี่ยตีนเป็ดเนี่ยโอ้โหยกยากนะ ผมอะด้วยความที่ผมน้ำหนักตัวผมเยอะจากเห็นวิดีโอวันก่อนวิดีโอที่ผมแชร์ไว้ให้อะ <laughs> เหยียบตรงนี้ผมยังเจ็บเจ็บเท้าผมเองเลยนะ ผมสั่งเท้าลงน้ำเจ็บเพราะว่ามันสั้น ใช้แรงเหยียบลงมาดิเจ็บกว่าจะตั้งขึ้นมาได้แต่ตั้งแล้วก็สวยดี ตั้งแล้วมันเหมาะ นะครับโอ้เธอโทษที เวอร์ชันสามสวย คือถ้าเกิดจะให้เวอร์ชันสามกลายเป็นเวอร์ชันมาตรฐานเนี่ย ผมต้องขาย ขายเวอร์ชันสองให้หมดก่อนผมเหลือตั้งเจ็ด เจ็ดสิบห้าอัน แต่บางคนชอบไม่เหมือนกัน ผมขอให้ทุกคนเลือกประมาณว่า รถคุณ standard ขอให้เลือกเวอร์ชัน สองจุดสองจุดหนึ่ง คุณใส่ล้อโตแน่นอน ล้อโตก็หนักขึ้นกินน้ำมันขึ้นล้อเหวี่ยงล้อออกตัวยากขึ้นหนักขึ้น ก็ค่อยมาเลือกเวอร์ชันเวอร์ชันสาม เวอร์ชันสามนี้ ต้นทุนผมยังไม่รู้แต่ว่าก็เป็นไปได้ว่าแน่นอนของที่คิดว่า มีประสิทธิภาพมากกว่าผมต้องขายแพงกว่าแพงกว่าเวอร์ชันสองนะครับผมต้องขายแพงกว่าเวอร์ชันสามผมต้องขายแพงกว่า เวอร์ชันสามทุกอย่าง ฟิตเปี้ยตรงนี้ผมผมผมออกแบบใหม่เป็นแกนสิบหกมิลแกนเพลาต้องมานั่งตัดนั่งมันมี หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องมานั่งแก้ตรงจุดนี้อีกนิดๆหน่อย ให้มันฟิต เพราะเวลาจะซ่อมก็ไม่ได้ง่ายเพราะมันติดชนชนกับน็อตเกี่ยวสปริง นะครับแต่อื่นๆจุดอื่นจุดยึดอื่นก็เหมือนเหมือนกัน รูใส่ ใต้เฟรมรูคล้องเฟรมนะฮะเหมือนเหมือนกัน ซึ่ง ก็อันนี้ ใครที่เอาไปแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้ก็ ช่วย มีสมาชิกแนะนำว่าพอเราเสียบไปปั๊บเนี่ยก่อนที่จะยึดน็อตนะหาอะไรมาลองมามาลองฝั่งอีกด้านนึงเพื่อให้ พยายามว่าอยู่ center ที่สุดแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คือตอนออกแบบตอนทำนะฮะ มันก็พยายามนึกถึง center นี้แล้วแหละ แต่พอเรายึดไปตรงนี้คือ รูเนี่ยพอใหญ่ใหญ่กว่าเดิมหนึ่งมิลมันมันให้ตัวได้มิลมิลหนึ่งเนี่ยเขามาให้ตัวได้มิลหนึ่งอะเวลาพอเจอแรงบิดนะบิดบิดนิดเดียว คือจุดบิดเห็นไหมพี่บิดนิดมิลหนึ่งอะแต่ปลายเราอะมันจะบิดไปอีกไปอีกไปอีกสัก <laughs> สองเป็นเซนเลย บิดตรงจุดนี้เป็นมิลจุดหมุนเป็นมิลแต่ข้างปลายเนี่ยจะขยับเป็นเซน เพราะฉะนั้น คือทุกอย่างเนี่ยถ้าฟิตได้ก็จะดีแต่ว่า แต่ส่วนใหญ่ถือว่าใช้งานผ่าน การที่ผมปรับปรับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจุดจุดเกี่ยวน็อตเอยอะไรเอยนี่คือขึ้นมาจากการใช้งานแล้วก็ไม่ได้เจอไม่ได้เป็นปัญหาทุกอันนะบอกเลยไม่ได้เป็นปัญหาทุกอัน คือพอผมรู้ปัญหาปั๊บผมจะไม่นิ่งดูดายผมจะปรับทันที พยายามคิดทันทีว่าเฮ้ย เพื่อจะแก้ปัญหาไม่ให้เกิดอีกก็ปรับทันที ที่บอกว่าจับจับน็อตนี่ใหม่ จับน็อตนี่ใหม่เพื่อให้ไม่ให้ไม่ให้เกิดอาการหัก ไอ้ไอ้เคสหักอะนะมันบอกตรงมันหักกับมือผมเองบอกตรง กับคนแต่ถ้าคนอื่นหักผมเองก็ต้องเอาอาจจะต้องกลับมาแก้ให้เขา แต่นี่ไม่ไม่มีที่ขายไปแล้วเจ็ดสิบห้าอันเนี่ย ห้าสิบอัน บวกยี่สิบห้าอันอ่าไม่หักไม่มี แล้วก็ไอ้ตัวที่ดีดดีดขึ้นลงขึ้นลงเหมือนกัน อันนี้พอเราปรับปั๊บมันสวยละ มันดีดขึ้นลงง่ายที่เป็นมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ อืม ต้องใช้สปริงแท้เพราะว่ามันยืดระยะยืดสองเซนถ้าเกิดเราใช้สปริงแบบก๊อปปี้หรือว่าทั่วไปนะ ไม่นานก็ล้า เพราะฉะนั้น นี่คือเวอร์ชันจุดสองจุดหนึ่งนี่คืออะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ซึ่งผมเองมองว่า เอาเถอะไม่ต้องคิดมากฮะ ควรควรควรจะมีขาตั้งคู่ ดีกว่าตอนอยากจะใช้แล้วไม่มี การจอดรถมีหลากหลายแบบบางคนจอดด้วยขาตั้งข้างคือเจ็ดปีที่ผ่านมาเราใช้ขาตั้งข้างจนชินแล้วเราเราไม่ได้นึกถึงขาตั้งคู่หรอกผมรู้ แต่ถ้ามีไว้มันดีกว่ามันไม่มีใช่ไหมฮะบางคนอยู่ในป่าก็ต้องไปพิงต้นไม้เอา หรือแม้แต่ผมเห็นในใน Shopee หรือ Lazada เขาขายตัวค้ำที่ต้องมาเที่ยวค้ำกับเฟรมอีกด้านเฟรม ค้ำกับตะเกียบหลังอะล้อหลังอะให้เวลาเราเอียงรถใช่ไหมจอดด้วยขาตั้งข้างเอียงปุ๊บก็ยันอีกข้างหนึ่งให้มันลอย ยกขึ้นมาแต่มันก็ไม่สะดวกเท่าขาตั้งคู่จริงๆหรอกครับ ไอ้ขาตั้งคู่ตรงนี้เนี่ยพอผมปรับปรับบางทีเราไม่สามารถพอตั้งขาตั้งคู่แล้วเนี่ยล้อหลังมันลอยใช่ไหมฮะรุ่นรุ่นเวอร์ชันสองเนี่ย เราไม่สามารถไปนั่งให้ล้อหลังกดนะเพราะว่าไอ้ขาตัวเนี้ยมันจะค้ำค้ำพื้นอยู่เลย เนี่ยพอวางติดพื้นเนี่ย ไอ้ปลายเหล็กไอ้ปลายเหล็กเนี่ยมันจะค้ำพื้นไปเลย มันทำให้มันทำให้เสียสมดุลเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราไม่ควรจะไปนั่งแต่ถ้ามีของเราควรจะเอาออกให้ให้ล้อล้อล้อลอยอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ผมก็ช่วยปรับนิดนึงปรับให้ไอ้ปลายเนี่ยกระดกขึ้นนิดนึงตอนจังหวะที่เราตั้งตั้งยืน กระดกนิดนึงเพื่อชดเชยว่าถ้าเกิดใครมากดกดล้อหลังลงนิดนึงมันก็จะช่วยได้ จะอยู่ในลักษณะที่ยังอยู่ในสมดุลอยู่นี่คือการปรับเวอร์ชันจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ อ่ะผมยังทำขายอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะจะไม่ จะเอาเอารุ่นใหม่มาขายจนมีขาตั้งคู่มาจากโรงงานแล้วผมก็ได้เลิกขาย หรือไม่ก็จนกว่าสมาชิกไม่สนใจแล้วนะครับเพราะว่าบางทีก็รู้ว่าสถานการณ์ คืออันเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ย มันต้องคิดเยอะมีส่วนประกอบเยอะ บางคนของแต่งชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็หลักเป็นพันแล้วนะ สังเกตดู แล้วนี่มันอยู่กับคู่กับเราไปอีกนานเลย อยู่กว่ารถจะพังนะฮะ ของแต่งมาอื่นก็หลักพันบาทแล้วถ้าถ้าทุกคนเห็นครับว่า การล้มก็มีประโยชน์ ถ้าเกิดว่าให้ผมทำสินค้าตัวอื่นด้วย ผมเองก็กังวลว่า ไม่อยากแย่งอาชีพช่าง อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่งานหลัก นี่คืองานอดิเรก แล้วมีความสุขกับการที่ได้คิด มีความสุขกับการที่ได้ทำ มีความสุขที่ได้ได้ทดลอง ก็เลยเป็นออกมาเป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง เวอร์ชันสาม ไม่งั้นมันไม่ออกมาอย่างนี้หรอก ผมผมแค่ผมชอบ ผมเรียนจบด้านวิศวกรรมไฟฟ้าแต่ว่า <laughs> ไม่ได้วิศวกรรมเครื่องกล แต่ทำไปเรื่อย ปรับไปเรื่อยมีความสุขดีนะ แล้วให้คนใช้อะมันก็คนที่ ใช้ได้ก็ภูมิภูมิใจผมภูมิใจว่าผมอุ้ยเขาใช้งานที่ผมคิดด้วยดีใจดีใจ แล้วก็ช่างก็ดีใจที่ได้ทำให้ช่างผมช่างเปียกลุงแก่ๆที่ทำให้ที่ผมเคยลงวิดีโออ่ะ แกว่ายินดีแกก็เด็กแกจ้างมีงานให้จ้างงานแกทำหน่อยไม่ได้ว่างงานอยู่ นะครับ อืม เอาโอเคผมลาไปแล้วตอนนี้มีให้เลือกสรุปคือ แป้น แป้น เปล่าๆแปดร้อยบาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส ขาตั้งคู่เวอร์ชัน สอง จุดสองจุดหนึ่ง พันห้ารวมส่ง อี เอ็ม เอส เวอร์ชันสาม ยังไม่คลอดเพราะอันนี้ให้หมดก่อนเวอร์ชันสามคนใช้น้อยแน่เพราะว่าด้วยความที่คนมีล้อโตๆก็มีอยู่ไม่ไม่เยอะ นะฮะเวอร์ชันสามตอนนี้ถ้าเกิดใครคิดจะทำ เป็นไปได้ ซื้อแป้นไปก่อนไปลองทำ ผมยังไม่ได้ว่าง จนปรับให้เรียบร้อยให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือคำว่าปรับร้อยเปอร์เซ็นต์ปั๊บเนี่ยทุกคนคาดหวังแล้วว่าซื้อจากผมไปปั๊บต้องใช้งานได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมก็เหมือนที่ทุกคนคาดหวังเวอร์ชันสองเนี่ยกว่าจะกว่าเป็นเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองอะ ให้ใช้งานได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมเองก็บอกตรงนะส่งมีบางที่ผมรี recall กลับมายี่สิบห้าชิ้นผมก็ต้องจ่ายค่าขนส่งใหม่ผมขอขอบพระคุณสมาชิกที่ซื้อรุ่นแรกไปเวอร์ชันหนึ่ง ทุกคนก็พยายามส่งกลับมาฮะยังมีอยู่บางแค่แค่คนสองคนที่เขายังไม่ไม่ส่งกลับมานะครับก็ส่งกลับมาผมจะแก้ไขให้แล้วก็ปรับเป็นจุดเวอร์ชันสองให้ให้ใช้งานได้ดีนะฮะ ดังนั้นก็ไม่มีค่าใช้จ่ายกัน ส่วนเวอร์ชันสามแน่นอนต้องแพงกว่าเวอร์ชันสองโอเคลาไปแล้ว โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณจริงครับ สวัสดีครับ แถมแถมแถม นี่โซนิกอันนี้โซนิก สูงโดเลย อืม นะครับ สวัสดีครับ